เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการสรุปภาพรวมตู้กาชานะครับครั้งนี้เราจะมาดูกันในส่วนของตู้กาชา Brave Fest นะครับตู้นี้เนี่ยจะช่วย boost rate ตัวหน้าปกนะครับแน่นอนว่าตัวละครหลักครั้งนี้ของเราก็คือคุโรสกิอิจิโกะเวอร์ชันมุเกนสึสีแดงนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น ของที่แบบ คนใช้กันตลอดนะยิ่งเป็นลิงก์เนี่ยเวลาตีกงตีกิวน่าจะได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับกับอิจิโกะเวอร์ชันนี้เนาะซึ่งความพิเศษของตู้ Brave Fest เนี่ยตามที่บอกนะมันจะ boost rate ตัวละคร หลักนะครับก็คืออิจิโกะของเรานะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ว่ามันจะมีสองฝั่งสองฝ่ายคือบางคนเนี่ยเปิดตู้นี้ดวงก็ดีสุดๆไปเลยอ่ะคือเปิดไม่กี่ step ก็ออกนะกับอีกบางกลุ่มนะคือแบบเปิดยันการันตีอ่ะถึงจะออก <laughs> ก็งงเหมือนกันว่ามันเลือก boost rate หรือเปล่า <laughs> เลือกแต่ละ ไอ ดี แต่ละคนหรือเปล่านะครับในส่วนของตู้นี้เนี่ยจะมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง บ่ายสองโมงนะครับอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ก่อนบ่ายสองโมงถ้าเราดูจากระยะเวลาเนาะเราจะเห็นประกาศตู้กาชากลางเดือนก่อนนะครับไม่ได้ประกาศอย่างเดียวคือมาให้เปิดเลยนะใครรอได้ก็รอไปก่อนนะครับสำหรับระยะเวลานะครับใครที่ไม่มั่นใจรอดูตู้กลางเดือนก่อนได้เนาะในส่วนของ rate นะครับตามที่บอกนะครับตู้นี้ไม่มีหลุด rate นะครับแต่มันจะแยกให้ชัดเจนเลยก็คือ rate การได้อิจิโกะเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด ส่วนได้ตัวละครอื่นๆเนี่ยตัวอื่นๆนะทั้ง แปดตัวละครเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสาม บางคนงงว่าเฮ้ยพี่แล้วมัน boost rate อิจิโกะยังไงวะ rate อิจิโกะมันน้อยกว่าตัวละครอื่นๆคือไอ rate สี่จุดสาม เนี่ยมันคือรวมทุกตัวครับ อ่ะมันคือรวมทุกตัวถ้าเกิดเราไปดู rate แยกเป็นรายตัวเนี่ยมันจะต่ำกว่าอิจิโกะนะอิจิโกะจะเยอะกว่าเพื่อนนะครับแต่ก็ตามที่บอกมันก็ขึ้นอยู่กับดวงเหมือนเดิมแค่เพิ่มโอกาสมากขึ้นแล้วกันนะครับในส่วนของ rate เนาะมันจะมีในเรื่องของการันตีด้วยนะครับห้าสิบ สิบห้าการันตีห้าดาวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า step ที่ยี่สิบ จะออกอิจิโกะให้แบบแน่นอนนะครับยังไงก็ได้อิจิโกะนะใครที่เปิดถึง step ที่ยี่สิบไม่มีวนนะถึงยี่สิบก็คือจบเลยนะครับและในส่วนของตัวละครภาพรวมในตู้นะภาพรวมตัวละครในตู้ผมมองว่าพอใช้ได้นะครับบางตัวละครใช้ได้ดีด้วยนะเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะโทชิโร่เอาไว้ช่วยตีกิลควินซี่ระยะไกลได้แต่ไม่ใช่ทางเลือกแรกแล้วพูดง่ายๆก็คือตกกระป๋องไปแล้วนะครับตัวนี้มันเก่งแค่ในตีกิวไปเล่นข้างนอกลำบากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า skill มันไม่ค่อยเอื้อต่อการเล่นมากขนาดนั้นนะครับส่วนอิคาคุเป็นตัวละครช่วยฟาร์มฟาร์มสามอย่างหอมเล็กหอมใหญ่หยาบน้ำนะครับฟาร์มสามอย่างเลย damage พอมีภาพรวม gameplay ถือว่าดูดีนะเล่นได้แบบลื่นๆถ้าเกิดลงพวกดันฟาร์มไม่มีปัญหาใช้ได้อยู่แล้วแต่ว่าตัวละครยุคใหม่มันจะ drop เยอะกว่าอิคาคุนะเพราะว่าอิคาคุเนี่ย drop แบบ basic คือหอมเล็กหอมใหญ่อย่างละห้าแล้วก็หยาดน้ำสามสิบนะครับส่วนไอเซนเป็นตัวละครเล่นทั่วไปครับไม่ได้เก่งอะไรมากแต่ถ้าเกิดเป็นดันที่ไม่ได้ยากเกินพวกหอคอยเนี่ยผมมองว่าไหว นะครับเอาให้มันตรงเงื่อนไขแล้วกันนะให้เงื่อนไขมันไม่ได้ยากเกินไปเพราะว่าไอเซนพอได้อยู่ภาพรวมการเล่นเนี่ยไม่แย่ใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะส่วนคุจิกิลูเคียเป็นตัวละครเก่งในการตีกิวเอสปาดาระยะประชิดเพราะว่าตัวเธอออกแบบมาเพื่อตีกิวเอสปาดาระยะประชิดใครติดปัญหาเรื่องตีกิวเอาลูเคียไปใช้ได้เลยไปใช้คู่เคมปจิสีฟ้าได้เลยนะครับส่วนนานาโอะเป็นตัวละครช่วยฟาร์มนะจะช่วยฟาร์มพวกน้ำหงน้ำหอมเล็กนะครับสำหรับนานาโอะเนาะส่วนอุกิตเกะเป็นตัวละครเอาไว้ฟาร์มสำหรับของใช้ทั่วไปอ่ะสำหรับพวกผู้เล่นใหม่นะไอ้พวกแบบ ศิลาเงินตาอะไรพวกนี้นะสำหรับอุกิตเกะนะครับส่วนยูมิจิกะจะเป็นตัวละครช่วยตีกิวอารันคาระยะประชิดนะเรียกได้ว่าเป็นของใหม่นะสำหรับยูมิจิกะเพิ่งออกมาได้ไม่นานเองนะครับประมาณ สองเดือนนะเออไม่เกินสองเดือนเพิ่งออกมาแบบไม่นานนี้เองนะใส่มาในตู้นี้แล้วนะครับคนไม่ค่อยสนใจอะไรมากเท่าไหร่สำหรับยูมิจิกะแต่ภาพรวมก็ไม่แย่ไปดูรีวิวได้นะผมมีทำรีวิวไว้แล้วสำหรับยูมิจิกะเวอร์ชันนี้นะผมมองว่าใช้งานได้ดีระดับหนึ่งเลยในการตีกิวนะครับเพราะว่า ability เนี่ย มันเป็น ability ยุคนี้นะเป็น ability ใหม่สำหรับการตีกิวนะสำหรับยูมิจิกะนะครับแล้วก็ปูไอเนี่ยของดีมากในการตีกิวมนุษย์ระยะประชิดนะครับใครติดปัญหาตีกิวมนุษย์ระยะประชิดเนี่ยปู่ช่วยคุณได้ระดับหนึ่งแน่นอนนะเพราะว่าตีกิวมนุษย์ระยะประชิดมันค่อนข้างยากอยู่แล้วด้วยนะมีปู่เนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับแล้วก็คนสุดท้ายกับคุโรสกิอิจิโกะนะอิจิโกะเวอร์ชันนี้ เอาตรงๆแล้วกันแยกเป็นสองแบบถ้าคุณหวังจะเอามาช่วยตีฮอลโลนะครับเพราะว่าอิจิโกะเขาสังหารฮอลโลระยะประชิดนะไม่ว่าจะเป็นในด้านของการตีกิวหรือว่า Limit Breaker Quest ก็ตามผมมองว่าซุนซุนจะดูดีกว่าซุนซุนเวอร์ชันใหม่นะครับสีเขียวตัวนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าคุณมีซุนซุนอยู่แล้ว ไม่ต้องสนใจอิจิโกะก็ได้นะแต่ถ้าคุณสนใจในด้านลิงก์ของอิจิโกะนะเออเคยได้ยินคำนี้ไหมเปิดเพื่อเอามาเป็นลิงก์ <laughs> นะส่วนมากเขาไม่ค่อยทำกันหรอกนะครับเปิดตู้เพื่อเอาตัวละครมาเป็นลิงก์แต่อิจิโกะเนี่ย ลิงก์เขาพิเศษ เพราะว่ามันช่วย boost ตัวละครได้นะครับลิงก์เนี่ยบวกความแรง skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้ลิงก์นี้เนี่ยมันช่วยใครมานักต่อนนักแล้วนะครับมันช่วยทำให้ damage เพิ่มมากขึ้นคุณเอาไปใส่ให้กับตัวละคร sup ของคุณได้ไอ้พวกตัวละครที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นเอามาช่วย buff หรือเอามาช่วย boost ability คุณเอาลิงก์นี้เนี่ยไปใส่ให้ตัวละครข้างในการตีกิวนะต้องบอกก่อนในการตีกิวนะอ่ามันจะ work ในการตีกิวลงเล่นอย่างอื่นไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ลิงก์นี้นะครับคือมันจะช่วย damage ได้นะครับก็เลยเป็นลิงก์ที่ดูดีแล้วก็มีแค่อิจิโกะเวอร์ชันนี้คนเดียวในเกมณปัจจุบันยังไม่มีตัวละครอื่นที่มีความสามารถลิงก์แบบอิจิโกะ นะครับก็เลยผมเลยมองว่าอิจิโกะเวอร์ชันนี้เนี่ยตอนเนี้ย ไอ ดี ของผมอ่ะอ่ะผมยังใช้อยู่เพราะผมไม่มีซุนซุนนะครับแต่ถ้าเกิดผมมีซุนซุนเนี่ยการใช้งานด้านตีกงตีกิว Limit Breaker Quest อะไรพวกนี้เนี่ย อิจิโกะตัวเนี้ยจะถูกลดบทบาทลงมานะครับ Limit Breaker Quest อาจจะใช้ในการตรงเงื่อนไขมากกว่าซุนซุนแล้วกันในด้านของสีในด้านของเผ่าอะไรพวกนี้แล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไปใช้ตีกิวเนี่ยโดนลดบทบาทแน่นอนถ้าเกิดคุณใช้ซุนซุนนะครับอิจิโกะเวอร์ชันนี้เลยไปเด่นเรื่องลิงก์คือ ตั้งแต่ตีกิวมาแล้วกันตั้งแต่อิจิโกะตัวเนี้ยเข้ามาอยู่ในเกมเนี่ย การตีกิวทุกครั้งของผมผมใช้อิจิโกะคนเนี้ยไปเป็นลิงก์ ผมว่าน่าจะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีบางอาทิตย์ที่ผมไม่ได้ใช้นะบางทีแบบอาจจะตันๆใช้แล้วรู้สึกไม่ work อ่าก็อาจจะไม่ใช้แต่ส่วนมากมันใช้แล้ว work นะครับคือผมใช้แบบ เยอะมากผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ตีกิวก็ใช้กันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นอิจิโกะตัวนี้เนี่ยใครต้องการลิงก์แบบนี้มาหาเขาได้นะครับ สรุปภาพรวมตุ๊กตา Brave Fest ครั้งนี้นะครับเอาจริงเนี่ยอิจิโกะตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นของที่ใช้งานได้อยู่นะในณปัจจุบันไม่ว่าจะเอาไปเล่นหรือว่าเอาไปเป็นลิงก์นะลิงก์นี้ตอบโจทย์อยู่แล้วนะส่วนเล่นก็ตามที่ผมบอกถ้าเกิดคนมีซุนซุนก็อาจจะใช้ซุนซุนแทนนะครับเพราะซุนซุนมันเบอร์หนึ่งอยู่แล้วในการช่วยตีกิวนะครับอิจิโกะตัวเนี้ยมันจะถูกลดบทบาทตามที่บอกแต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้ยังเก่งไหมก็ยังคงเก่งอยู่นะในภาพรวมเนี่ยผมมองว่าก็ยังแบบ ยังเล่นได้โอเคลื่นๆอยู่ระดับหนึ่งแค่ damage อาจจะไม่ได้จัดจ้านเท่าพวกตัวละครโกงๆสมัยใหม่นะครับไอ้พวกตัวละครโกงๆสมัยใหม่นี่คือเวอร์นะจริงๆอิจิโกะมันก็ไม่ได้เก่าหรอกมันยังมาไม่ถึงปีเลยนะครึ่งปีกว่าๆเองนะครับแต่ว่าด้วยหลังๆเนี่ย speed เกมตัวละครเก่งๆเนี่ยมันเร็วมากนะตัวละครเก่งๆมันออกมาเวอร์กันมากนะครับก็ตามที่บอกไปเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดคุณอยากเอาตัวมาช่วยตีกิว Hollow เก่งๆเลยแบบได้มาตอบจบไม่ต้องไปพะวงหน้าพะวงหลังว่าเฮ้ยได้มามันจะผ่านไหมวะไปรอซุนๆครับนะอิจิโกะตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชอบนะหรือว่าสำหรับคนที่ต้องการเอามาเป็นลิงก์ผู้เล่นใหม่ถ้าเกิดชอบเปิดได้ นะครับแต่ไม่เชียร์ให้เปิดครบยี่สิบ step เพราะว่าหนึ่งตัวนี้เนี่ยออกจากตั๋วฟรีได้นะอิจิโกะสีแดงเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ออกจากตั๋วฟรีนะครับมันออกจากตั๋วฟรีได้นะไม่ใช่ตัวละคร limited ถ้ารอได้ก็รอนะผมเลยอยากเชียร์ให้เปิดตู้ซุนๆมากกว่านะครับสำหรับคนที่ต้องการจะตี Hollow ระยะประชิดนะครับแต่ตามที่บอกผู้เล่นใหม่ถ้าเกิดต้องการตัวละครจริงๆลองหยอดสักห้าดูก็ได้นะแต่ว่าคุณต้องแบบยอมแพ้ให้ได้นะไม่ใช่แบบหยอดไปห้าแม่งไม่ได้สักทีก็ได้หยอดให้เต็มที่แบบ คุณเจ๊งนะนะคุณต้องรู้จักยอมแพ้ด้วยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ